วันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้ากันนะครับเป็นสองถังนะครับผมเป็นสองถังเครื่องอัตโนมัตินะครับผม รุ่นนี้มีตั้งฝั่งซักและก็ปั่นแห้งนะครับอยู่ คนละข้างกันนะครับผม เครื่องอัตโนมัติ วันนี้เราแกะมานะครับแกะมามาเจอหนูครับแต่มันยังไม่ได้กัดสายนะครับผม วันนี้จะมาเปลี่ยนสายวาล์วน้ำตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับเจ้าของก็ต่อมาอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวเราต้องทำให้มันดูดีหน่อยนะครับผม เพราะเขาใช้เชือกอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อย work เราต้องเปลี่ยนเป็นเชือกอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนกันนะครับผม อันดับแรกเราก็ต้องซุบตรงนี้ก่อนนะครับผม ซุบตรงลูกบิดตรงนี้แหละครับผม ลูกบิด นะครับมันจะมีร่องพอดีนะครับผมเราก็ต้องซุบไปตรงนี้นะครับผม นะครับซุบเข้าไป แล้วเข้าร่องลูกบิดนะครับผม ก็ตรงนี้ มันจะมีสองฝั่งฝั่ง เราเลือกใส่ก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ครับเหมือนกันครับ นะครับ ตรงนี้เราก็ซุบไปแล้วนะครับผม ซุบไปเราก็ต้องล็อกให้ดีนะครับ ล็อกสายดีไม่งั้นมันหลุดนะครับมันจะมีเดือยอยู่พอดีครับตรงนี้มันจะมีเดือยอยู่เดือยล็อกสายนะครับผมเห็นไหมครับ นี่จะมีเดือยอยู่นะครับ นะครับเราต้องล็อกสายตรงนี้ด้วยนะครับผมอย่าให้มันหลุด เห็นไหมครับมันจะมีเดือยอยู่ ก็ต้องเอาสายเข้าไปในเดือยตัวนี้แล้วครับผม ไม่งั้นมันก็จะหลุดนะครับถ้าไม่เข้าเดือย เข้าไปแล้วเราก็ ไปตรงนี้ต่อนะครับผมไปตรงนี้ต่อเห็นไหมครับมันจะมีร่องพอดี เห็นไหมครับ จะมีร่องพอดีครับร่องใส่เชือกพอดี ต้องใส่ตรงร่องมันนะครับผม จะมีร่องมันพอดี เขาเรียกว่าร่องเชือกนะครับผม นะครับ เราก็ มาลงตรงร่องรูนี่เลยนะครับผม นะครับผม เราก็ห้อยไปข้างล่างเลยนะครับ ไอ้ตรงหนูกัดนะครับมันไม่กัดสายนะครับแต่เราต้องอุดรูรูเข้าให้ดีนะครับมันจะกัดมันจะเข้ามาทางข้างล่างนะครับผม เราก็ พลิกใส่ไปเลยครับ นะครับเห็นเรามาอยู่ข้างล่างกันนะครับก็จะมาอยู่ข้างล่าง อย่างนี้แหละครับแล้วมันก็สามารถดึงขึ้นลง นะครับ ดึงขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับผม ต้องให้ตัวได้นะครับถ้าให้ตัวไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับให้ตัวอย่างนี้ได้ นี่เราก็มาใส่ชุดนี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องพันให้ดีนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวหนูก็คล้ายๆว่าหนูกัดมาครับอย่างนี้เราก็ต้อง ห่อให้ดีนะครับเอาถุงมาห่อให้ดีเพราะว่าอย่าลืมนะครับชุดนี้เป็นชุดไฟทั้งนั้นเลยนะครับผม เราต้อง safety นะอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้เดี๋ยวเกิดน้ำรั่วน้ำอะไรมาจะดูดเรานะครับถ้าเป็นอย่างกรณีอย่างนี้นะครับต้องเอาถุงมาพันให้ดีนะครับเอาถุงมาห่อแล้วก็พันสกอตเทปหรือว่า cable tie นะครับผม เราก็ใส่ตรงนี้ต่อนะครับ นะครับก็ทำมาอย่างนี้เราก็ไม่เอานะครับอย่างนี้เราก็ไม่เอาละ เราก็เชือกเก่าออกนะครับ เชือกเก่า ตัวนี้มันขาดมาครับจนเจ้าของก็ใช้ใช้เชือกมานะครับผม ใช้เชือกมาเดี๋ยวเราก็ต้องแกะเชือกกันนะครับผม ครับผมประมาณนี้แหละครับผม